มีเครื่องมือมาวัดมันง่ายมันเห็นชัดเนาะมันเป็นตัวเลขเป็นเป็นดิจิตอลอีกมันไม่หลอกใคร <laughs> มันถ้าเป็นเครื่องมือนั้นได้รับการดูแลอย่างดีอยู่แล้วไม่เพี้ยนอย่างเงี้ยเหมือนกับหมอรักษาโรคครับถ้ารู้โรคให้ยาถูกก็โอเคเลย ปัญหาก็เป็นพวกหนอนแล้วก็มีหนอนกินใบแล้วก็มีลูกไม่สวยลูกลายเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็อาจจะมีต้นแห้งต้นแกนถึงกับตายไปบางต้นแล้วหลายต้นแล้วครับ แนะนำการตรวจสภาพดินนะ
อ่า
ดูดินดูอะไรดูดินดูน้ำแล้วก็มาหาวิธีแก้ไขดินให้มันดีขึ้น
ครับ
นะครับได้ทดลองไปแล้วหกต้นก็ปรากฏว่า มันเห็นผลง่ายนะขนาดผมใส่จากถึงวันนั้นถึงวันนี้ สี่วันเองนะ <laughs> ทั้งทั้งในดิน รอบต้นแล้วก็พ่นทั้งใบ
ใบ อ่า
สี่วันเนี่ยทำให้กิ่งบางกิ่งซึ่งมันไม่ออกยอดเลยมันก็ออกนะครับแล้วก็มี กิ่งเก่าก็ แทงยอดออกมาเห็นชัดๆเลยว่ามันเพิ่งออกมานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยดูดิ
นี่คือใช้ ใช้ตัวจุลินทรีย์อย่างเดียว
พวกอย่างเงี้ยแค่สี่วันเนี่ยมันออกขนาดอย่างเงี้ย มันออกใหม่เลยของเก่ามันจะอยู่อย่างเงี้ย ของเก่าทั้งแมงทั้งอะไรมันก็จะกินแล้วพอใส่มาแล้วอ้าวมันมีของใหม่ออกมาให้เห็นด้วยนี่คือผลิตผลทางผลิตภัณฑ์ที่มาแนะนำ
เพราะก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะจัดการน่ะเราวัดดินก่อนเราวัดดินวัดนู่นวัดนี่แล้วเราก็มาตรวจ ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเราบอกว่าเอ้ยทำไมมัน อะไรทำไมมันใส่แล้วมันไม่ย่อยมันดูแปลกๆแล้วพอเรามาเทียบกับผลดินปุ๊บผลแลบเข้าไปเราก็รู้เลยว่าอ๋อ สภาพนี้ใส่อะไรก็ไม่กินหรอก <laughs> ไม่มีทางเพราะฉะนั้นนี่ไอ้ไอ้เราก็เลยเลยรู้แล้วว่าอ๋อไอ้ข้อมูลข้อมูลแบบนี้เราควรแก้ด้วยอะไรดีตัวพวกนี้ถ้าเกิดเอาเอาเคมีลงนะครับไม่มีทางรอดเลยดีกว่าเพราะว่ามันไม่ละลายน้ำมันมันสภาพดินก็ไม่เอื้อรวมถึงสภาพน้ำจิปาถะต่างๆเหล่านี้ไม่เอื้อสิ่งที่เราใส่เข้าไปอ่ะเราไปแก้ปัญหาเรื่องดินเค็มด้วยเรื่องดินเป็นเป็นดินก่อยต่างๆด้วยแล้วเราดึง ธาตุที่มันเป็นตกค้างอยู่ในดินเราแยกมันออกแล้วดึงมันออกมาใช้เพราะนั้นเนี่ยมันเลยมันเลยทำให้วิธีการแบบนี้มันจะแก้ปัญหาได้ดีกว่าแล้วตรงกับประเด็นมากกว่า
มีเครื่องมือมาวัดมันง่ายมันเห็นชัดเนาะมันเป็นตัวเลขเป็นเป็นดิจิตอลอีกมันไม่หลอกใคร <laughs> มันถ้าเป็นเครื่องมือนั้นได้รับการดูแลอย่างดีอยู่แล้วไม่เพี้ยนอย่างเงี้ยเหมือนกับหมอรักษาโรคครับถ้ารู้โรคให้ยาถูกก็โอเคเลย
ตอนนี้เราถูกโรคกันแล้วนะ
อาจจะถูกโรคกันแล้วครับ ก็คงจะต้องปรับปรุงในแนวทางนี้ให้ต่อเนื่องไปก่อน
อืม
ทั้งสวนนะครับ ตอนนี้เราทดลองแค่หกต้น
อืม
ที่เหลือเราก็ฉีดพ่นทางใบบ้างนะครับ
อืม
ที่เหลือจากการทดลอง เพราะว่าเราอย่างน้อยต้องต้องสี่ห้าครั้งอ่ะ
อ่า ใช่ใช่
นะครับ ผลผลิตน่าจะเพิ่มขึ้น ตลาดถ้าพี่นพดลมาช่วยมันก็จะได้มากขึ้น เพราะอาทิตย์หนึ่งเก็บสี่วันน่ะวันละห้าสิบหกสิบโลอ่ะ
อืม
ขนาดนั้นเลย
อืม
พอมีเทคโนโลยีแล้วเราได้รู้ต้นเหตุสาเหตุต่างๆ
อืม
ว่ามันเป็นอย่างนี้มันควรจะไปแก้อย่างนี้ แก้ให้ถูกต้องตามหลักวิชาการ
อืม อืม
เราก็มีความมั่นใจมากขึ้นว่าสวนของเราเนี่ยปีหน้าเราจะดีกว่านี้แน่นอน
อ่าลุย
ลุยครับ
<laughs>